ได้เลย
สวัสดี FC ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวนิพลพา FC มาอัปเดตนะครับผม
แปด
กับร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบังนะครับผมแวะมาอุดหนุนได้นะครับ มาเลือกดูก่อนได้เลยนะครับ
ใหญ่ไปใหญ่ไป
ชอบเนื้อไหนนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็มาเลือกอยู่
3
ลูกค้า ทางแฟนเพจก็สั่งได้นะ เข้าไปที่แฟนเพจทุเรียนใหญ่นะครับผม ทุเรียนลาดกระบังนะครับ ทักไปที่แฟนเพจเดี๋ยวแอดมินรอตอบอยู่นะครับ
ได้
โอ้โหดู ลูกนี้
ได้
ไม่มันได้ประมาณนี้แหละ มาใหม่
ส่ง
ถ้ามันจะนิ่ม ก็ได้ เพราะว่ามันจะไล่ เราเป็นแพ็คก็ได้
ลูกค้าเลือกให้ถูกใจก่อน เลือกดูก่อนได้ครับ แบบเป็นลูกเป็นแพ็ค
ของลูกนะ
เนื้อสุกพอดีทาน
แต่ภูมันสวยนะ เขาบอกว่าเอาลูกใหญ่ก็ได้เอาเนื้ออร่อย
2 ภูโลกว่าค่ะ
ใช่ ถ้าผู้ใหญ่ก็
ถ้าทุเรียนมันเป็นทุเรียนลูกใหญ่ถ้าลูกแก่
น้ำหนักก็จะเยอะไปด้วย เลือกเลยครับ สวยๆ แบบเป็นแพ็ค
ได้
เนื้อสุกพอดีทาน
หน้าแดงเขียน
กี่บาท หนูว่าเขียนนะแดงอะ มัน380
สองราคา
ลดราคาเฉย
ลดอะไร
386
ชุบ
มันลดราคาของหนูทำไมหนูเพิ่งช่าง หนูเป็นคนช่างหนูจำได้ลูกเนี้ย1,402 บาท
อืม
เพิ่งเห็นนะน่ะ
หกภูเลยเนาะ นี่แต่ลูกหกภู
สวยมาก
เนาะภูใหญ่ครับ ถ้าลูกใหญ่ภูก็ใหญ่ๆตามไปด้วยนะ หาภู ช่วงคนเลิกงานจะคึกคักกว่านี้นะครับ
แต่ลูกนี้ได้อยู่นะดูสิ
ลูกนั้นก็ได้นะเมื่อกี้
ใช่
ว่าจะถ่ายรูปให้ลูกค้าดู
ลูกนั้นอ่ะได้ เนี่ยลูกนี้ก็ได้
โอ้ ได้
เดี๋ยวให้ลูกค้าเลือก
ป้าอย่ากดอย่ากดอย่ากด ไม่ได้มันเละแล้วเนี่ยป้าต้องเอามีดหั่นออก
ด้วย ถ้าเราทำไม่ออกอ่ะบางลูกมันใช่อยู่แล้วอ่ะป้า ป้าก็ลองกระดาษ แล้วก็ใช้มีดแซะเอา
นี่
เพราะทุเรียนแต่ละลูกมันไม่เหมือนกัน
ป้าเร่งงัดก็เลยอ่ะ ทะเลนะลูกค้าไม่เอาป้าซื้อเองนะ
<laughs>
แต่เองเลย
นี่
ลูกนี้สวยนะหกภู น่ากินจังขอลองชิม หอมไก่ย่างจัง คนหิวอะนะ
<laughs> ชุบนี่ เต็มถุง ลูกใหญ่ๆ เรียบร้อย สวยงาม
แต่งให้สวยก่อน
<laughs> ขอบคุณครับ ไปได้ภูนี้ไปนะเนี่ย ภูเนี้ยโล3ภูเดียวทุกคน สำหรับแบบเป็นแพ็คนะครับ มีแล้วนะที่ทานเนื้อสุกพอดีทาน
ยังไม่ได้ข้อสนุก
น้องดังอ่ะเมื่อก่อนรถอย่างเงี้ยขายน้ำปลาหวานเอง
เช็คเนื้ออ๋อ
แต่นี่รวยชิบหายเลย
<laughs>
ขายทุกอย่าง
รถ
น่าขายนะ
เนี่ยมันมีรถอย่างเงี้ยเมื่อ
ผลไม้
พุก
ก่อนในน้องรังอ่ะตลาดไทยอ่ะ
ครับ อ๋อ
ร้านน้องรังอ่ะที่อายาลากับตลาดไทยอ่ะ
อ๋อ
ขายน้ำปลาหวานเองเมื่อก่อนอ่ะ เดี๋ยวนี้โคตรรวยเลย
โอ้ดูแม่ค้าเช็คเนื้อให้ลูกค้านะครับเนี่ย พูดอ่ะ
เหลืองแค่นี้วันเนี้ย
ได้อยู่อันนี้เป็นกรอบนอกนุ่มในใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละ บนนิ่มมาก เช็คเนื้อก่อนให้ลูกค้า
อันน้าแดงมาเช็คเนื้อเร็ว
นะ
มาเช็คเนื้อ
มือเช็คเนื้อมือ
เหนียวกว่าของใต้เลยแต่มัน
เรียวๆ อันนี้ลูกค้า สั่งรอโอนตัง เนื้อกรอบนอกนุ่มใน
ไอเนื้อสวยอยู่นะ
ลูกนี้ก็5 ภู
แล้ว เดี๋ยวฉันอีก
มีดไม่คมเลยนะครับเนี่ย หมดคมแล้ว
มีดนั้น
โอ้ย
อันนี้คมสุดแล้วมีดวันนี้
<laughs>
ก็ปอกขายเนื้อก็ปอกอันนี้ปอก คุณฟ้าใจเย็นนิดนึงนะคะ แอดมินมาปอกทุเรียน
แม่ค้าปอกใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ปอกสองปอกทำไม่ทัน
เอาให้สวยๆลูกค้าไม่รีบ
ทานเนื้อแบบไหนคะ
ลูกค้าเลือกดูก่อนได้เลย ปอกสวยๆให้ลูกค้า พร้อมส่งนะครับลูกค้าก็สามารถ เข้าไปที่แฟนเพจนะผมทุเรียนใหญ่ลาดกระบังนะผมทุเรียนลาดกระบังได้นะครับ เข้าไปกดติดตามกด Subscribe ได้ครับมีการอัปเดตราคาทุกวันนะครับช่วงนี้นะ
แดง
เช็คเนื้อก่อน
น้ำเขียนบุรีให้หนูแล้วล่ะ
เดี๋ยวให้แผนกเช็คเนื้อ
แล้วพอดีทานจ้ะหัวทาน 190
อืม
690จ้ะ
ปอกต่อ โอ้ย อืม นี่
สวยมาก
จุด
มันเริ่มเลย
สี่ภู เดี๋ยวไปพันลงกล่องใส่กล่อง สวยๆ ช่วงนี้ทุเรียนกำลังเปลี่ยนจังหวัดนะครับ ราคาก็จะ แรงๆนิดนึงสูงๆนิดนึงแต่ก็ ความอร่อยยังเหมือนเดิมครับ ส่วน
เช็คเนื้อ
<laughs>
พวกเนื้อไป
แผนกเช็คเนื้อหวานอยู่แล้ว คนเช็คเนื้อบอกดูสีเนื้อก็รู้แล้วบอก
เช็คเนื้อคือชิมเลยจะได้รู้ว่าหวานไหม
ชิม อ๋อประมาณคิดว่า
ถ้าคนปอกไม่กิน
<laughs> ปอกเก่งเหมือนกันครับ
คนปอกไม่กินทุเรียนค่ะ
อ๋อ ขายด้วยปอกด้วยแต่ไม่กินทุเรียน
ทำอะไรกัน
ไม่เก่งค่ะ
ของพี่น้อง
ป้าแกชอบกินเวลาแกออกเหมือนกันถ้าตูดแหลมๆนะแกจะตูดเละหมดเลยทุกภู
บอกแก ตกใจเลยเมื่อกี้ แกงัดทุเรียนอ่ะตกใจเลย
<laughs>
แม่แต่ว่าพวกนี้ไม่ได้อ่ะ
นี่เรียบร้อยไปครับ
เอาออกแค่
นี่ครับ เยอะมากครับ เอาครับทีนี้บ่าวนิพลฝากไว้ที่นี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบังนะผมร้านจะอยู่ตรงข้ามกับปั๊ม สีเขียวปั๊ม สีเขียวนะผม ถนนเส้นเจ้าคุณทหารมุ่งหน้าไปร่มเกล้านะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ